ชาวบ้านบ่อหวีร่วมกันบวชป่าเพื่อให้คนในชุมชนนี้นะมีจิตสำนึกรักป่าหลังจากที่ในพื้นที่ป่าในเขตพื้นที่ดังกล่าวถูกบุกรุกเป็นจำนวนมากค่ะ พันตรีมนัสโพพืชผู้บังคับการชุดควบคุมทหารพรานหน่วยจู่โจมอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและนายธรรมสันอุ่มเอิบเลขานุการศูนย์ประสานงานขององค์กรชุมชนของจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับกอรมนของทางจังหวัดตชดหนึ่งสามเจ็ดและหน่วยงานของทหารค่ายทัพพญาเสือกองกำลังสุรศรีเชิญชวนชาวบ้านในหมู่บ้านบ่อหวีหมู่ที่สี่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกว่าสองร้อยคนซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงมาร่วมทำพิธีสาบานตนว่าจะไม่ตัดไม้ทำลายป่าและจะช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ให้คงอยู่สืบไป ซึ่งเป็นการอยู่ของเป็นการสืบป่าที่บริเวณป่าต้นน้ำ บ้านบ่อหวีซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยพม่าเพียงสามกิโลเมตรหลังพบว่ามีนายทุนที่เข้าไปบุกรุกป่ากันอย่างกว้างขวางพร้อมกับทำพิธีบวชต้นตะเคียนและต้นไม้ยืนต้นที่ขึ้นอยู่ในป่าเต็มไปหมดโดยนำผ้าจีวรพันรอบต้นไม้และนิมนต์พระอธิการสุชินทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดบ่อหวีมาทำพิธีบวชต้นไม้ มาทำพิธีบวชต้นไม้ให้โดยชาวบ้านจะมีการจัดเวรยามคอยเฝ้าดูแลรักษาป่าไม่ให้นายทุนเข้าไปทำการบุกรุกทำลายป่าโดยจะมีการแจ้งให้กับทางหน่วยงานทหารซึ่งเป็นผู้ขอใช้พื้นที่ราชพัสดุในเขตอำเภอสวนผึ้งทั้งหมดและรับผิดชอบดูแลพื้นที่ที่เป็นป่าไม้ไม่ให้ใครเข้ามาทำลาย ให้ได้รับทราบว่าจะมีคนนอกพื้นที่เข้ามาขอเช่าพื้นที่ทำกินซึ่งการบวชป่านั้นจะทยอยทำในทุกพื้นที่ที่มีป่าเพื่อให้คนในชุมชนนั้นมีจิตสำนึกรักป่าแต่การจัดพิธีบวชป่าในชุมชนของหมู่บ้านบ่อหวีนั้นเป็นชุมชนที่เข้มแข็งชาวบ้านมีอาชีพ ขายของป่ารวมทั้งทำเครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่จึงต้องให้ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่เพื่อที่ชาวบ้านจะได้มีอาชีพโดยมีการจัดการกับทรัพยากรธรรมชาติให้ลงตัวก่อนที่ป่าจะหมดไป
เชิญเชิญนะเชิญหมดเลยหมดเลย เสียงเราหน่อยดีไหมพี่น้องตะนาวศรีขอชาวบ้านพันกว่าคนครับขณะนี้ฟังเสียงข้างหลังดูได้ขอเสียงหน่อย ยังยังเดี๋ยวหลวงพ่อกำลังจะบวช